สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆลุงป้าน้าทุกท่านเลยนะ ผม Lek ครับจากช่อง Lek เดินในป่า ซึ่งวันนี้เนี่ย ผมกล่าวว่าผมเนี่ยจะไปนอนพักในป่านะ ผมเนี่ยจะไปผูกเปลนอนในป่าลึกนะ ก็ครับผมก่อนไปชมคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1กดติดตามให้กันด้วยนะ ไว้ไปเจอกันในคลิป ครับพี่ๆ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เดินทางมาถึง เหมือนจะเป็นที่พักของอาจารย์ของต้นมันนะ แต่ผมจะให้พี่ๆเนี่ยได้มารับชมนะ เหมือนครั้งนี้เนี่ยอาจารย์ของต้นมันแกจะไม่อยู่นะ ตั้งแต่ครั้งก่อนนู่นเลยนะที่ผมเนี่ยเคยมาหาท่านเนี่ย คือท่านแกไม่อยู่นะ นี่นะ นี่ก็เป็นแหล่งที่พักของท่านอาจารย์ของต้นมันนะ เหมือนมีคนมาทำให้ทางมันดีขึ้นนะ ขออภัยนะแบบที่นอนของท่านอย่างเงี้ยครับ แบบเหมือนมีคนมาทำให้นะ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าคือใคร แต่ว่าวันนี้เนี่ย ผมไม่ได้จะมาพักตรงนี้นะ ก็ยังหาที่พักไม่ได้นะ ก็น่าจะอีกสักพักเลยครับ ก็ผมจะหาที่พักได้นะ ผมคิดว่าผมน่าจะพักที่แบบออกจะสูงๆหน่อยนะ พอนั่งพักเสร็จก็กะว่าจะค้างคืนด้วยนะครับผมพี่ๆตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาสักพักแล้วนะ ผมเนี่ยยังหาที่ที่จะผูกเปลนอนไม่ได้เลยนะผมว่าผมจะต้องเข้าไปเดินไปหาอีกสักหน่อยนะ น่าจะเจอนะ ผมก็กะว่าจะหาอีกสักพักหนึ่งนะ ไม่เจอนี่ ผมว่าผมก็คงต้อง เข้าไปในป่าลึกกว่านี้นะ ขออนุญาตนะครับพี่ๆ ผมว่าเนี่ยเหมือนจะเจอที่ที่จะผูกเปลนอนแล้วนะ พี่เห็นต้นไม้สองต้นนั้นไหมครับ แต่ผมว่าตรงนี้เนี่ยยังไม่ปลอดภัยนะ อาจจะมีพวกตัวร้ายสัตว์ดุร้ายมาทำลายเราได้ผมต้องผูกเปลที่ที่ดีกว่านี้นะอ๋อพี่ตอนนี้เนี่ย ผมคิดว่าสองต้นนี้น่าจะโอเคที่สุดแล้วนะพี่ๆ ผมว่าผมจะมาผูกเปตรงต้นไม้สองต้นนี้นะโอเคผมขออนุญาตผูกเปก่อนนะครับพี่ๆ ครับพี่ๆตอนนี้นะผมก็ได้ผูกเปลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คือนอนได้นะก็อาจจะไม่ค่อยสูงมากนะ แล้วก็อยู่ข้างริมแม่น้ำนะแต่ว่า เสียดายมากนะที่แถวริมแม่น้ำเนี่ย น้ำหมดแล้วนะ คือน้ำแห้งแรงมากแต่ก็ยังมีบางส่วนนะก็ยังมีน้ำแล้วก็ถ้าเดินลงไปเรื่อยๆก็มีน้ำครับพี่ๆก็ตอนนี้ผมก็กล่าวว่าผมนะจะนอนพักสักพักนะแล้ว ผมกล่าวว่าเดี๋ยวผมนะจะไปหาฟืนนะแล้วก็ นอนพักแถวๆนี้นะ ก็ครับพี่ๆเดี๋ยว เราเนี่ย จะไป หาฟืนไปก่อไฟกันนะ พี่ๆผมเนี่ยคิดว่าผมจะก่อไฟแถวๆข้างๆผมนะ จะเป็นแถวๆนี้นะ ก่อไฟแถวๆนี้นะพี่ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไป หาฟืนกันเลยดีกว่า พี่ เดินมาแป๊บเดียวผมก็เจอฟืนเลยนะ ใหญ่มาก เจอแค่นี้บางครั้งก็ได้ฟืนอันหนึ่งแล้วนะ ผมเนี่ยจะไปเดินหาแถวริมแม่น้ำดูนะ เนี่ยนะจะให้พี่ๆได้ดูนะ ริมแม่น้ำก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็ไม่มีน้ำนะ ต้องรอช่วงหน้าฝนก็อาจจะขึ้นมาถึงประมาณ จมเลยนะบางทีนะพี่ๆก็อยู่ที่ว่าฝนมันจะตกหนักหรือเปล่า วันนี้คือแห้งกระแลกไปหมดเลย โอ้ยพี่ มันจะได้ฟืนเอ้ยขออภัยนะ เริ่มแล้วนะ นี่คือไม้แท่งนะครับพี่ พี่เก็บฟืนแล้ว ได้ฟืนมาแล้ว เนี่ย แต่ผมคิดว่าผมเนี่ย จะลงไปหาฟืนข้างล่างนะ นี่ก็ได้ฟืนมาจำนวนหนึ่งนะ แค่นี้ไม่พอนะ เพราะว่าถ้าอยู่ทั้งคืนอะ ไม่พอนะ แค่เดี๋ยวเราลงไปหาข้างล่างกันต่อเลยครับ เดี๋ยวผมเนี่ย กะว่าจะลงไปหาฟืนข้างล่างนะ โอ้โห น้ำไหลเลย น้ำไหลเบามากครับพี่ๆ รู้สึกว่าแถวนี้เนี่ยจะไม่มีฟืนเลยนะ นี่จะได้ฟืนแล้วอันนี้นะ ก็ผมว่าแค่ประมาณนี้อันหนึ่งก็พอแล้วพี่ ผมว่า รู้สึกไม่ค่อยดีแฮะ <sighs> เหมือนโดนคนจ้องมองตั้งแต่ผมหาฟืนมาเนี่ย เหมือนโดนใครไม่รู้แอบจ้องมองมาตั้งนานนะ ว่าเราขึ้นมาได้ด้วยวะ เฮ้ย ทุกคน ตัวอะไรอะทุกคน ปีนต้นไม้อะ ผมดูมันเป็นเณรเลยนะ ผมดูแล้วเนี่ย น่าจะไม่ใช่ น่าจะไม่ใช่สมิงนะ ผมว่าน่าจะเป็นสามเณรนะพี่ๆ และตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยเอาห่างจากที่พักผมนะแป๊บเดียวเอง เมื่อกี้นี่นะ ผมลงมาผมยังไม่เจอเลยนะ อยู่ๆ เนี่ยมาเจอได้ไง ผมก็ไม่รู้นะพี่ๆ ในเก็บเปอร์แล ผมฟังจากน้ำเสียงเนี่ย ดูออกเลยนะพี่ ว่าเป็นสามเณรนะ ดูออกเลยนะพี่ นี่กี่โมงนั่นแหละ แล้วมาเยอะเกยโย ในไทยในไกเอ๊ะ ในเก็บเปอร์แล ไม่บอกผมเลยนะผมถามว่าเขาเป็นใคร เนเมทับป่วยอะ ผมถามว่าเขาใช่สามเณรไหมเขาตอบไม่ใช่นะ เหมือนแกเนี่ยหลงป่ามาหลายวันแล้วนะตัวแห้งก็ เหมือนแกยังไม่ได้โกนผมเลยนะผมกำลังสั้นๆอยู่เลยนะ ผมว่านะผมไม่สนใจดีกว่านะ อาจจะเป็นสามเณร หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ผมว่าผมไม่ค่อยอยากไปรบกวนแกนะผมกลัวว่าจะได้รับอันตรายนะ ซึ่งตอนนี้นะแกเนี่ยมาจ้องมองผมตั้งนานแล้วแหละผมว่านะเพราะที่พักผมอยู่แค่ตรงนู้นเองนะ คือเมื่อกี้นี้มานี่ยังไม่เจอแกเลยนะ แกพี่เดี๋ยวเราไปหาฟืนกันต่อนะ เราจะไม่ไปรบกวนแกนะ จะลองถามแกอีกครั้งนะมีในเก็บปะแล
โลเน
ไม่ตอบผมนะผมก็ ไม่จะไปสนใจ มีทองเลยสิอะ ฮะ
เอ
หาฟืนผมต่อนะ จะไม่สนใจแกนะ เพราะตอนนี้คือ แกอยู่ใกล้ๆที่พักเราเองนะ รู้สึกว่ามีคนมาจ้องมองผมก็รู้สึกไม่ค่อยดีนะ แล้วทางคือแกไม่ตายนะ มีในเก็บปะแล
โลเน
แล้วคือมาอยู่อะไรตรงใกล้ๆที่พักผมเนี่ย ผมก็กลัวไปนะ นะจ้าไอ้เสียอย่ามาเมื่อยเลยโย
เออ
ผมบอกว่าให้แกเนี่ยไปบำเพ็ญเพียรที่อื่นนะ แกบอกแกไม่ไปนะ มันแกนะหิวข้าวนะ ดูทรงเนี่ย เพราะว่าแกเนี่ย หนูเอาเมีย
อ๋ออีก
ทางแกแกกินข้าวแกบอกไม่กินนะ หนูเอานั่นแหละ
อ๋อกับเราเยอะ
แกบอกว่าแกจะกินเนื้อคนนะพี่ๆ แล้วแกเป็นแค่สามเณรนะพี่ๆตัวอะไรกันนะ เนเอาก็พอเยอะสิเอ็นกี้ก็โผล่ มา
โลเอ
เนเมก็โผล่เอ๊ะ
เลละ
เออเนเมก็พ่นเนมาเอาก็โผล่เยอะมันนั่นแหละ
อุ้ย
ผมถามแกว่า แกจะกินเนื้อมนุษย์ทำไม ทั้งที่แกก็เป็นคนแกบอกแกจะกินเพราะมันอร่อย อุ้ยแน่ก็ผูเยอะนะ
อุ้ยละ
นี่แกคู่แล
โลเนก็
แกไม่ต่ออะไรผมเลยนะ ผมจะเอายังไงกับแกต่อดีเนี่ย แล้วที่พักผมก็อยู่แค่ตรงนี้เนี่ย แล้วตอนกลางคืนเนี่ยผมกลัวผมได้รับอันตรายมากเลยนะพี่ๆ ผมต้องกลับบ้านก่อนละ ไว้ถ้ามีโอกาสเนี่ย ผมจะเอาของกินมาให้แกดูนะ แต่แกบ่นว่าอยากกินเนื้อสดๆ แล้วก็เนื้อมนุษย์นะ ผมไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะ เราต้องไปกันละเดี๋ยวผมจะไปเก็บที่ละ ตอนนี้เนี่ยผมก็เริ่มออกมาจากป่าได้สักพักแล้วนะ ก็ยังไม่ได้ลึกมากจากที่นี้นะ แต่ผมว่าเดี๋ยวผมต้องขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วนะ เพราะสามเณรเนี่ย แกเนี่ยมองผมตลอดเลย อยู่เฝ้าอย่างนั้นเนี่ยผมเนี่ยนอนไม่หลับจริงๆนะพี่ๆ ไว้ถ้ามีโอกาสเราจะมาทำคลิปนอนในป่าให้นะพี่ๆ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าใครชอบก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกดติดตามมากันด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ